ครับสวัสดีครับพบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับเหมือนเดิมนะครับพบกับต้อมนะครับ กับเจ๊ฟ้านั่งหัวเราะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะมาแนะนำลูกน้องใหม่ครับผมลูกน้องใหม่มาไอ้สองคนนั้นไอ้โหลยเลออกไปแล้วไล่อ้อยออกไปแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
แล้วพบกับลูกน้องใหม่ครับไอ้รักไอ้ยม
ครับผม
ไอ้รักไอ้ยม
สวัสดีครับผม
ไอ้รักไอ้ยมนี่ไอ้รักไอ้ยม
สวัสดีครับ
ไอ้รักไอ้ยมมา อ่าลูกน้องใหม่ลูกน้องใหม่ครับ
ไข่ซ้ายกับไข่ขวา
อ่า <laughs> รักไอยม
ใช่ใช่
อ่านี่ลูกน้องใหม่ดูหน้าดิเนี่ยมาเจอที่ร้านได้เลย
เออ อ่า
แต่งกายมาใหม่แล้วแต่งใหม่
แต่งใหม่แล้วล่ะ
อ่าทำใหม่
เออ
ขอเปลี่ยนชื่อขอเปลี่ยนชื่อครับชื่อรักอายม
อืมใครรักใครยมเนี่ย
ใครรักใครยมมาพี่
อ่าแล้วแต่มึงเลย
อ่าจัดการกันเอาเองแล้วกัน
ลงกันเองนะ เออ
เรียกมาทั้งสองเลยแล้วกัน
อ่าโอเควันนี้พบกับปืนที่เข้ามาใหม่เข้ามาเติมแล้วกันรุ่นอื่นแม่งก็ไม่เข้ามาเติมนะ
อ่ะมา
ใช่
เข้ามาเติมแต่รุ่นอะไร
อี เอ็น ซี พี่
อี เอ็น ซี อย่างเดียวเลย อี เอ็น ซี มาบ่อยมากตอนนี้ครับอ่ะให้ชมกันก่อนครับมีรุ่นไหนกันบ้างให้ดูแผนก่อนอ่ะพวกมึงไอ้ไรโยมไปหมดแล้วที่มึงมึงแล้วไป
ไป
ไปไป ไปเรียกไอ้หลอยเลมาไปเรียกไอ้หลอยเลมา
เรียกเลยมา
ไป
อ่ะมาเริ่มต้น
ไปมาแล้ว
อ่ะครับผม
ไล่มันไปแล้ว
เอา
ว่ายังวะ
ก็อี
เสร็จแล้ว
เอ็นซี นะครับ
อ่า
มีกี่รุ่นอ่าพี่หลอยพี่เลถือคนละรุ่นแล้วกันเอาตัวไฮไลท์ก่อน
ครับผม มีประมาณสิบสาม
เข้ามาเติมสิบสามแล้วก็มีรุ่นเก่าที่เรายังขายไม่หมดอีก
ที่มาเติมมา ใช่
นะครับรวมแล้วก็มาอีกยี่สิบกว่ารุ่นที่เราถือเนี่ยเป็นรหัส สามสามสาม ใช่ไหมสามสามสามเบอร์เบอร์ตองพวกนี้รุ่นเบอร์ตอง
ใช่
อ่ารุ่นทีเด็ดอยู่ที่พี่หลอย
นี่ตัวนี้
อ่าให้ชมให้ชมอ่า detail hop-up เป็นอลูตัวนี้รู้เลยต้องเป็น Gen อะไร
เจนไหนนะ
เจนสามดิ
เจนสาม
ต้องเป็น Gen สามนี่ hop-up เป็นอลูมิเนียม
เอามาอัพเลย อ่าเปิดแล้ว
อ่าเปิดอยู่แล้วไงกูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
เปิดแล้วเออ
ว่าจะโชว์สักหน่อย
อ่า อ่าสิ่งที่เจ๋งกว่ารุ่นเก่ามีตัวไหนบ้าง
คือ แม็กนี่แหละ นี่เจาะด้วย
อ่า
นี่ เห็นไหม
เจาะด้วยนะเจาะ
เจาะด้วยเจาะด้วย
เจาะด้วยเออ
อ่าแล้วก็รางเป็นรุ่นนี้เป็นรางอะไร
ปึ๊บ
M Lock
เอ็มล็อก
รางตัวนี้คล้ายๆ เอช เค ไอ หนึ่งหนึ่งหกแต่มาใส่ใน เอ็ม โฟร์ ศูนย์หน้าศูนย์เป็นอะไรศูนย์แบบพับ
ศูนย์พับ
อ่าตัวนี้นี่เน้นเน้นไฮไลท์เพราะมาน้อยด้วยตัวเนี้ย ท้ายอ่ะท้ายอ่ะ
ท้ายเป็นของอะไรนะ
โอ้ยเหมือนรู้
อะไรครับ
เขารอมึงอยู่เนี่ยหาไม่ต่อ
อะไรพี่
ไทซิ่งไทซิ่งกูก็รู้อ่า
ไอ้ท้ายซิ่งเออ
เนี่ยมันจะกูก็เรียกไม่ถูกเว้ย
อ่าอ่าอ่า
อืมนั่นเห็นไหมล่ะ
อ่าอ่า
ผมก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ไทเวกเตอร์มั้งอะไรสักอย่างนี่แหละอ่าอีกด้านหนึ่งโอ้โชว์ด้านเดียวเลยโอ้โหด้านนี้ทีเด็ดฟ้า
นี่สวย
เป็นไง
แต่งสวย
นี่ไงซี
บากฉลาม
เอ็นอ่าบากเป็นไงเป็น ซี เอ็น ซี อ่าล้างนี่ดู
อืม
ไม่เยอะ
ตัว ไก่ไก่แต่งแล้วนะสีแดงอ่ะเป็นไงแล้วมันเข้ากับท้ายอะไรเป็นไง
แต่งเลย
ไหนไหนไหนใส่ดอทเป็นไง
คันลงคันล้าง
ใส่หลอดดิใส่หลอด
ตัวนี้นะถ้าเจ๋งสุดต้องใส่อะไรใส่ใส่ดอทใช่ไหม
ใส่รอดดิใส่รอดดิ อ่าใส่รอดดิ
ใส่ดอท
ใส่หลอดก่อนใส่หลอดก่อน
อ่า คือสามรุ่นเนี้ยใส่สีแดงได้หมดเลย
เอ้ยหลอดตัวนี้สวยไว้หลอดสี
สามรุ่นเนี้ยใส่สีแดงได้หมดเลยอันนี้หักตัวนี้เนี่ย
ไงล่ะโอ้
อ๋อพี่โหลยใส่ให้ดูเลยเหรอ
ใส่ให้ดูเลยพี่
อ่าโอเคกูยังไม่บอกรุ่นเลยรุ่นนี้รุ่นอะไรให้ดูก่อนแล้วกัน
อ่า
อ่าเป็นไง
อืม
เห็นไหม
ไง นี่แค่ใส่ใส่หลอดอันเดียวเนี่ยใส่หลอด
รอเลย
อ่า
อันเดียวเนี่ย
เลยลองพูดดิ
ใส่ดอท
อ๋อมันเลยพูดชัด
อ้าว
เออ
ว่ะ มีมึงพูดไปชัดอยู่คนเดียว มาก่อนซะด้วย โอเคตัวนี้รหัสของมันนะครับสวยแบบนี้เลยรหัสหกสี่สามนะครับ Red
หกสี่สามเมตร
อ่าหกสี่สามสีแดงนั่นเอง นะครับตัวนี้เป็น Gen สามนะครับ Gen สาม เอส สาม คิว ดี หนึ่งจุดห้า ส่วนดอทตัวนี้ใครอยากได้ เดี๋ยวมาว่าที่ร้านนะ
อ่าเดี๋ยวมาคุยกันที่ร้านอ่ามี
มีมีขายมีขายโอ้ของแต่งเพียบ
มีตลอด
อันนี้ราคานะครับปืนนะไม่เลียวไม่เกี่ยวกับดอทนะ
แต่ปืนนะ อ่าไม่เกี่ยวนะ
อ่าอ่า
อ่าต้องบอกกันไม่เกี่ยวกับดอทนะ
อ่า
เก้า
เอามือบัง
วงเล็บอ่า
พันถ้วน
ไว้เอามือบังไว้โอ
วงเล็บ
เก้าพันถ้วน
เค เก้าพันทวนอุ้ย
กาบันทวน
ปืน
สวย
นะ
เฉยๆนะย้ำย้ำ
ขนาดนี้ เจนสามนะ
ปืนนะครับปืนอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับดอทนะ
อืม
ดอทเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูที่ร้านไม่แพงหรอกอ่า
ครับ
ตัวนี้ต้องซื้อแบตที่ชาร์จเพิ่มนะสำหรับ อี เอ็น ซี รู้อยู่แล้วทุกรุ่น
จ้าจ้า
อี เอ็น ซี ต้องซื้อแบตที่ชาร์จเพิ่มราคานี้ราคาตัวปืนกับแมกกาซีน
อืม อืม
สีแดงแบบนี้ นะครับ
สวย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 
โอเคถัดมาเป็นรุ่นที่พี่เลถือ
อ่าเลยถอยมา
อ่าพี่เลไป
พี่เลนพี่เลน
ครับผมเนี่ย
มา
พี่เลนพี่โคน
ตัวนี้
ถอยหลังไปหน่อยครับถอยหลังไปนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยว present หน่อยอ่ะ
อ่าตัวนี้อ่า present หน่อยดิ
เจหน่อย
present อ่ะพี่
present
เซน present
เดี๋ยวเหมือนหน้าร้านเนี่ย present อะไรครับพี่
present ยังไงอ่ะ
ตอนนี้เป็นรุ่น
เป็นรุ่น
อ่าสามสามสาม
มองกล้องสิมองกล้อง
สามสามสามครับ
อืมจะพูดตามกูทำไมเนี่ยกูพูดให้เองเออมึงพี่พลิกให้เขาดูเฉยเออ
อ่า ยืนหล่อๆก็พอแล้ว
ยืนหล่อๆแล้วพลิกปืนพลิกปืนให้ดู
กล้อง
พลิกยังไงเอา
เป็นไง
อ๋ออ๋อเราเข้าหน้าตัวเองเออเอาเอาเขาไปอ่าอ่า
อ่า
อ่ากล้องแพนหน่อยเออมีโลโก้มือจะปิดโลโก้อ่ามีโลโก้ ตัวนี้รหัสนะครับ อี เอ ซี สามสามสาม เอส อี Red
อืม
หนึ่ง อ่าโอเคสามสามสาม Red หนึ่งนะครับผม
ใส่หลอดได้เหมือนกันนะ
เป็นไง ตัวนี้ท้ายยืดหดได้ใช่ไหม
ใส่ดอทได้เหมือนกัน
ใช่ครับท้ายยืดหดได้
อ่า
อ่า
แล้วยืดยังไงหดยังไง
ไหน
ยืดยังไงอ่ะทำอย่างนี้
มึงหาตัวช่วยอะไร
หันไปมองใคร
มึงหาตัวช่วยแล้วแหละ
วะ กดแล้วก็ดันนี่เนี่ยหดได้เออ
อ่า
อันนั้นยืดแล้วหดอะ
แล้วก็กด
กดตรงนี้นะครับ
หดไง อ่ะยืดก่อนแล้วจะหด
อันแน่
ไม่ถนัดวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
เอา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 
เออเออ อ่ะพรุ่งนี้แหละครับถึงจะได้นะครับ อ่ากดนะครับแล้วก็เด้งออกมาใส่แบตตรงนี้นะ ใส่แบตตัวนี้นะครับ
เส้นท้าย
ใส่แบตด้านหลังใช่ครับใส่แบตด้านหลังเลยตัวคันล้างเป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมอ่ะตัวนี้ก็ไกลแต่งเหมือนกันนะ
อือฮึ
นี่แต่งมาจัดเต็ม
อันนี้เจนอะไรครับเนี่ย
รางเป็น M Lock ตัวนี้ gen เป็น gen สอง
โอเค
แล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วย ตัวตัวข้างหน้านี่จะเป็นแบบนี้ครับศูนย์พับเหมือนกันแม็กจะเป็น P Max นะ ตัวนี้ P Max แม็กสแตนหรือแม็กกอพี่เล
แม็กกอครับผม
นี่ถือว่าใช้ได้อยู่มาเดือนหนึ่งก็ต้องรู้อะไรบ้างแหละถ้าไม่รู้ก็โดนไล่กูออกแหละ
แล้วใส่หลอดได้ไหมใส่หลอดได้ไหม
สะดดได้ครับตัวนี้
ใส่หลอดอะไรใส่หลอดอะไร
เอ่อ
ได้ทุกอย่างอ่ะถ่ายตัวเมื่อกี้ก็ได้สีแดงเมื่อกี้ก็ได้
ทั่วๆไป ได้หมด
อ่ะดูดึง hop up หน่อยดิดึงหน่อยดิว่าเป็น gen อะไรดึงให้สุด
อ่า
นี่
อ่านี่ hop up เป็น
เจนสอง
gen สองนะครับเป็นโพวินนะ
ครับผม
โอเค อ่ะพี่โหลยบ้างกูไอเลไป <laughs> ไปก่อนไปก่อนเออเออ
ไปก่อนอ่ะ
หมดคิวอ่าหมดคิวอืม
เดี๋ยวรอตัวอื่น
อ่าตัวนี้มาต่อด้วยตัวนี้
ตัวนี้เหมือนเมื่อกี้ป่ะพี่โหลย
เหมือนพี่
ต่างที่ตรงไหน
ต่างข้างหน้า
ไหน
นี่นี่ ต่างตรงข้างหน้า
รางเหมือนป่ะรางเหมือนนะ
กับ ต่างกันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลยอ่ะอ๋อแต่อันนี้อันนี้จะเป็น
อันเดียวเลย ใช่ต่างแค่
อ๋อต่างกันที่
อย่างนี้
ตรงนี้
หน้า
ใช่ป่ะ แล้วก็จะสั้นกว่าถูกป่ะ
ใช่สั้นกว่า
แล้วโลโก้ด้ามเดิมเหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันหมดทุกอย่างเนาะ
เหมือนกันเลย
แค่ตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ขายืดหดได้เหมือนกันใส่ dot ได้นะครับ ตัวนี้รหัสมันสามสามสามขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งนะต้องมีคำว่าขีดหนึ่งด้วย
อ่าขีดหนึ่ง
เลสวันนะครับ สองตัวเมื่อกี้ราคาเท่ากันไหมไม่เท่านะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกราคาด้วยอ่ะยืนคู่ถือคู่อย่างนี้เลย
อีกทีหนึ่งอ่ามา
อ่ะไป
อ่ะถือคู่กันถือคู่กันถ้าตัวหน้ายาวนะครับราคาอยู่
ตัวนี้นะ
แปดพันถ้วน
หน้ายาวสามสามสามขีดหนึ่งใช่ไหม
อ่าตัวนี้ ครับผม
สามสามสามทำมัน เอส อี
เอส อี โอเค
อ่าสามสามสาม
อ่า
เอส อี นะครับราคาแปดพันถ้วน
แปดพันท้วนตัวนี้
ส่วนสามสามสามขีดหนึ่งหน้าสั้นแบบนี้อยู่
คือตัวนี้
เจ็ดพันเก้าร้อย
อืม
อ่า
อ่าเป็นเจนสองทั้งคู่ อ่านี่คือไฮไลท์เริ่มสตาร์ทที่ตัวนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นไหนเข้ามาเติมอีก อ่ะในโซนนี้เลยแล้วกันพี่เลนเอา
อ่ะ
หยิบไปที่ไป
ตัวนี้ครับผม
อ่า
ถอยไป
คือ
อ่า
ถอยไปอีก
ถอยไปไปไปนู่นเลยไป
โอเคเอามาอันนี้ตัวอะไร
อ่า
ตัวเอ่ออินซีครับผม
เออกูรู้นะอี
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูทำคลิป
ซี อ่ะ
อี เอ็น ซี อยู่
อ่าว่าก่อนอ่ะ
อ่า
ลาดอะไร
ใส่แม็กไหม
อ่าตัวนี้รหัสอะไร รหัสอะไร ละ
หกสี่ศูนย์
ใช่เปล่า
หกศูนย์สี่ป่ะ
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ถูกแล้ว
อ๋อถูกครับ
อ่าดูจากตรงไหนถ้าดูรหัสปืนดูจากตรงไหน
ตรงตรงนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวบอกลูกค้าด้วยนะครับรหัสปืนจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ดูตรงนี้ครับผม
โอเค
หกสี่ศูนย์ เราไม่ได้เก่งหรอกครับเราดูจากนี้แหละครับ
จำไม่หมดเหมือนกัน
อ่าตัวนี้เป็นรางอะไรราง M-Lock สีทรายเฮ้ยแต่ทรายรอบนี้มันทรายเข้มๆนะ
ใส่สวย
คล้ายๆกับไอ้ตัวนั้นนะพี่นะตอนนั้นเนาะอ่าอะไรนะเจนสี่อ่ะ
เออ ใช่ใช่มันรางมันเข้สีมันเข้มขึ้นนะเข้มขึ้นนะท้ายเป็นอ่า
เออ สีสวยขึ้น
ซี ที อาร์
เยียมาเลย
กิฟมือเป็นแบบนี้
กิฟมือปล่อยกิฟมือตีมึงกิฟมือ กูจะดูกิฟมืออ่า
อ่าจะดูด้านท้ายครับจะเป็นตัวตั้งมอเตอร์แบบนี้นะครับ
อ่าโอเค
อ่าแม็กจะเป็นตัว P Max นะครับ อ่าโลโก้เป็นโลโก้อะไรโค เขาเขาอ่าอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนปืนปืน
อ๋อแล้ว โอเคตัวนี้ gen อะไรตัวนี้
จานเป็นแล้ว
gen อะไร
เจนอะไรเลย
ตัวนี้ เอ่อเจนสาม
เจน
เป็น
เจน
สอง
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 มั่วซั่วมันก็ลองดึง hop up ดูดิ
ดึงฮอปดูถ้าเป็นโฟวินสีน้ำเงินอย่าง
อ่านี่
อ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่อลูคือ
นี้คือเจนสอง
gen สองโอเครหัสตัวนี้หกสี่ศูนย์นะครับ เอส สอง ราคาอยู่ หกพันเก้าร้อย
ตัวนี้หก
อ่าหกพันเก้าร้อยนะโอเค
หกพันเก้าร้อยบาท หน้าสั้นๆนะ
อ่าหน้าแบบไอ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 โหลยไอเลนี่แหละ
สั้น
เอามา
ตัวไหนพี่
ตะเรียงมาเลยดีกว่าหกสี่หนึ่ง
อ่าหกสี่หนึ่งมา
หกสี่หนึ่งอ่าโอเคหกสี่หนึ่ง
โอ้ถูก
นี่เสร็จแล้ว
อ่ามาตัวนี้หกสี่หนึ่ง
อ่าหกสี่หนึ่งพี่โหลยเอาต่างจากเมื่อกี้ไง
ไหนตัวไหนพี่
แตกต่างเมื่อกี้ยังไง
ตัวนี้หน้ายาวกว่าอ่ะตัวนี้
อ่าถูกต้องหน้ายาวกว่าทุกอย่างเหมือนกันแต่หน้ายาวกว่า
เหมือนกันหมดเลย ท้ายเหมือนกัน
ยาวกว่ากันอันนี้มันเขียนไว้เลยกี่นิ้ว
อ่า
ไม่มีป่ะวะหรือว่ากูอ่านไม่ออกนี่นี่
ไม่มีเขียนเนาะ
เก้าจุดห้า นิ้วนี่นี่นี่
ขอด้านนี้
อ่านนี้ หกสี่หนึ่งนะครับรางอยู่มันเขียนเท่าไหร่
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า นะโอเคแล้วหกสี่ศูนย์เมื่อกี้ล่ะ หกสี่ศูนย์รางเจ็ดนิ้วอ่าโอเคเป็นความรู้ให้ลูกค้าไปด้วยเลยอ่านี่ครับ หกสี่ศูนย์รางเจ็ดนิ้วเห็นป่ะ
อ่าฮะ
อ่าโอเคถ้าตัวนี้หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งรางเก้าจุดห้านิ้ว
เป็นรางเก้าจุดห้า นิ้วนะครับ
โอเค
โอเค ราคาตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องบอกอะไรเยอะแล้วเพราะมันเหมือนกัน
หก
อ่า
แต่แค่แค่รางยาวขึ้น
สี่หนึ่ง
แค่ยาวกับสั้น
หกสี่หนึ่ง Gen สองนะครับราคา เจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพัน
เจ็ดพันหนึ่งร้อยครับ
อ่าโอเค แล้วก็ตัวยาวสุดของรุ่นนี้ก็คือหกสี่สอง อ่ะพี่หลวยต่อเลย
อ่าตัวนี้
อืม
หกสี่สอง
รางเท่าไหร่ตัวนี้ ทางนู้นถูกแล้ว
ทางนู้นไง
มั่วเล่นมุกอีกแล้ว
สีสัวเหลาอีกอะ
อันไหนพี่
นี่ไงสิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้วอ่า
อ่า สิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้วมันก็เกินไปสามนิ้วดิ มีกี่นิ้ว
ผมมีสิบ
อ่า
<laughs> นี่สิบสามนิ้ว
มึงทำน้ำหน้า
อะไรของพี่ฟ้าเขา
รอมุกอยู่กูรอขำอยู่นะ
อยากอยากมีส่วนร่วม
โอ้
กูรอขำ
ย
เออโหลยแม่งงงไปเลยครับเจอมุกพี่ฟ้าเข้าไป
อึ้งเลย
อ่ะ
อ่านี่ครับราง M-Lock ยาวขนาดนี้นะสิบสามนิ้วใช่ไหม
ท้ายเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะอ่า ต่างแค่ ข้างหน้า
โอเค
ท้ายเรียกท้ายอะไรอ่ะ
รางเหมือนกันท้ายซี
ท้ายซีดีอาร์
อาร์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ซี ดีอาร์พี่
Gen สองเหมือนกัน
ท้ายอะไรนะ ยักคิ้วเลยยักคิ้ว
ซีดีอาร์
ตัวนี้เปลี่ยนแค่ราคาแหละก็คือยาวขึ้นนะครับก็เป็นราคา เจ็ดพันสามร้อย
โอเค
เจ็ดพันสามร้อยจ้า
โอเค เฮ้ยถูกลงนะ
ถูกถูกพี่
หรือเปล่าวะถูกลงดิ
ไม่รู้แต่ว่ามัน
กูไม่รู้
โดนถูกลงอ่ะอ่ะ
ปกติหน้าขนาดนี้เจ็ด
ต่อมาเป็นไอเลบ้าง
มันเจนสองไงต้อง
ไอเลมึงตรงนี้เลยอ่ะมึงตรงนี้เลย
อ่าอ่าสั้นๆอ่ะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะเออเอา
สั้นๆเลย เอาตัวนี้ออกเนาะ
ถอยไปถอยหลังไปถอยหลังไป อะไร
อะไรของมึง
อะไรของมึงเนี้ย
มึงจะกลัวอะไรกูนักหนาวะไอ้เหี้ย อ่ะตัวนี้รุ่นอะไร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าส่องก่อนฮะ
ดูรหัสแล้ว
อ่ะก็ดูเดี๋ยวเท่าไหร่รุ่นอะไรล่ะ
หกสองสี่ครับตัวนี้เป็นรหัสหกสองสี่
อ่าหกสองสี่หกสองสี่ตัวนี้มีอะไรจุดเด่นอยู่ที่อะไร ความอะไร ความสั้น
ความสั้นอ่า
เออมันจะสั้นเป็นรุ่นที่สั้นที่สุดของ E N C
ได้ครับ
ถ่ายยืดหดได้เปล่า
ยืดหดได้ครับ
โอเค
ไปยืดไปหดไป
แล้วของเองยืดหดได้เปล่า ได้เหมือนกันโอเคได้เหมือนกันโอเค
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเออ
อ่า body เป็นอ่านี้อันนี้รีวิวไปหลายรอบแล้ว
หลายรอบหลายรอบโอ
เรา Devil Seal นะครับหน้าเป็นหมูพ่นไฟเสียงดังเสียงเหมือนเรือหางยาวเลย
เค หน้าหมูพ่นไฟ
บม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 เลยนะ
ปั๊บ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 อ่าอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งครับ
อ่าโชว์ไปที่ Gen สองนะครับ
ครับผม
อ่า
ตัวนี้เข้ามาเติมแล้วราคา หกพันสามร้อย หกสองสี่ แต่ตัวไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวนี้ หกสอง
หกสองสาม
หกสองสาม อ่าหมดหมดคิวแล้วเราอ่ะ
นี้ไป หมดหมดแล้วหมดแล้ว
หมดเวลาแล้ว
อ่าอยู่ข้างๆอยู่ข้างโหลยแล้ว
เลิกจ้างแล้วเอาไป เอาเอา
แม็กมา
อ่ะ
ไป
ด้วยพี่ต้องแม็ก
ขอแม็กด้วย
อ่าโอเคตัวนี้หก หกสองสามใช่ไหม
หกสองสาม อ่า
หกสองสามตัวนี้คือหายไปจากตลาดสักพัก
อุ้ยนานแล้ว
พักใหญ่เลยเพราะว่ามันมีแค่หกสองห้าใช่ไหม
เออหมด ครับหกสองสี่
แล้วหกสองสี่อ่ะคือ
สี่
ใช่
เกลื่อนเลย
ใช่
หกสองสามไม่มี
แล้วก็ตอนนี้คือเนี่ยมาเติมได้มาเยอะไหมพี่ฟ้าตัวนี้หกสองสาม
ไม่เยอะ
ได้มาไม่เยอะ
ไม่เยอะเหมือนกันนะ
ขายไปแล้วสองตัว
วันนี้ขายไปสอง
เหลือ
อืม
แต่
อีกไม่กี่ตัวหรอก
น่าเหลืออีกสาม <laughs> น้อยไป <laughs> โอเคก็คือเหมือนเมื่อกี้ทุกอย่างเลยแต่เพิ่ม
แต่แค่
เพิ่มตัวนี้ด้วยตัวนี้เป็นตัวล็อกรางให้แน่นแข็งแรงแล้วก็เพิ่มเก็บเสียง
ต่อตรงนี้อ่ะเป็นข้อต่อ เก็บเสียง
ท่อมาสุดไหมสุดเก็บเสียงไหมพี่หลอย
ไม่สุดพี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ประมาณนี้อ่ะอ๋ออยู่ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้นะ ไม่สุด
ไม่สุดนะโอเคตัวนี้หกสองสาม ราคาอยู่หกพันห้านะ
มีอยู่สามตัวเองนะเว้ย
หก หกพันห้า
อ้าวจริงดิ
เอ้ย
อ้าวนี่ตัวสุดท้ายแล้วดิ
เอาไปดิ
อะไรนะหกอะไรนะ
หกสองสามครับ
หกสองสาม
สองสาม
อ่าบอกราคาก่อนเลยดีกว่า
อ๋อมีแค่รางเดียวมีแค่สี่ตัว
มีแค่สี่ตัว
ได้มาสี่ตัวขายไปสองเหลืออีกสอง
เฮ้ยเหลือสอง
เหลือสองตัวนะครับ
แล้ว
ใกล้จะหมด
อ่า
อืมโอเคราคาอยู่หกพันห้านะครับตัว
แล้ว
ครับผม
นี้อ่าปล่อยไปแล้วสองตัว
โอเค
ครับผมตัวนี้รุ่นต่อมาคือรุ่น
ต่อมาแล้ววิ่ง
วิ่งดิ
เออ
เออ
คิดเธอไม่ทัน
ไอเลยังงงอยู่
เอาเร็วรุ่นอะไร
ในรุ่นอะไรนะเอาถามอยู่นี่
เอา
เอ้า
เอารุ่นอะไรดูรหัสมันนี่
ให้ผมพูดเหรอ
เออ
นี่นี่นี่
มึงถือปืนมึงไม่พูดมั้ง
เออ
สามสามศูนย์สองตัวนี้อ่า
เออสามศูนย์สอง
สองสอง
มันคือ M อะไร M อะไร
เป็นอะไรนะ
เอ็มอะไรนะ
มึงขายปืนมาเดือนแล้วไม่รู้จัก M อะไร เอ็ม สี่ ไง
เรียก เอ็ม สี่เหมือนกัน
สี่คูบีไง
เออเขาเรียกเอ็ม สี่ เหมือนกันนี่คือ เอ็มสี่
อ่า
ซีคิว
นี่
บี เนี่ยมันคือ เอ็ม สี่ หมดแหละจริงๆไม่น่าคิดหรอกจริงๆแล้ว
เอ็มสี่หมดเลย
<laughs> ไม่น่านึกอะทำหน้ามึนโอ้อันนี้
อ่า
เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ ซี คิว บี นั่นแหละเป็นศูนย์ศูนย์อะไร
ศูนย์สามเหลี่ยมครับ
เอ
เอ้
เฮียเดี๋ยวก็ตอบผิดไอสัตว์ตอบผิดกูถีบเลยอะ
ยนั่นไง
โอเคแบตอยู่ตรงไหน
แบตอยู่ตรงท้ายครับตรงนี้อ่า
โอเค แบตอยู่ท้าย body อะไร
ท้าย
body อะไร
อ่า body เหล็กครับ
เด็กเหรอ
เด็ก
เหล็ก
อายุยังน้อยสิ
body เหล็ก
โอเคครับตัวนี้สามศูนย์สองอีกด้านหนึ่งตัวนี้ J ไลน์ Gen สองเหมือนกัน ใช่ไหม gen นี้ gen สองใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันหมดไปสักพักหนึ่งนะพี่เนาะ
โอ้ยนานอันนี้ก็อันนี้หมดไปพร้อมหกสองสามอ่ะ
ขายดีนะ ใช่ขายดีนะตัวนี้นะ
อ่าตัวนี้ก็ gen สองเหมือนกันครับผม
อ่าโอเค
ก็มาน้อยด้วย
อ้าวมาน้อยอีกแล้ว
อันนี้มาน้อยอีกแล้ว
จริงๆจริงๆบอกมาน้อย
ไอตัวที่ขายดีนี่มาน้อยอีกแล้ว
อ่า
อืม
อ่ะราคาก่อนราคาตัวนี้อ่ะพลิกด้านหนึ่ง
อีกการหนึ่ง
พลิกเข้าหน้าตัวเองตลอดเลยแต่
ขอราคาก่อน
ราคาอยู่หกพันสี่ร้อยห้าสิบ
ได้มาแค่รังเดียวเหมือนกัน
หกพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
ว้าว
อ่ามีอยู่รางเดียวก็คือสี่ตัว
สี่ตัว
นะครับ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยหมดกันหมดทุกอย่าง
รออีกนาน
อ่าเอาสามศูนย์หนึ่งมา สามศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็ก็ล็อตที่แล้วก็เพิ่งหมดไปอันนี้มาเติมอีกหน่อยนึงเติมเยอะไหมตัวนี้
อ้าว เอาเป็นตัวนี้ทีนี้
สามศูนย์หนึ่งเติมเยอะไหม
สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งมีสองรังมีแปดตัว
อ่าสามศูนย์หนึ่งก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
อ่า เอ หนึ่งหลักกลมใช่
ใช่ไหมเป็นเอ หนึ่ง Gen สองอยู่แล้วตัวนี้มันต้องกลัวตัวที่ สตาร์ทแล้วกันเริ่มต้นของ
เริ่มต้น
E&C แหละถูกที่สุดแล้ว
ระหว่างสองตัวนี้แหละที่นิยมมา
อืมอีกด้านหนึ่ง
อีกการหนึ่ง
อันนี้นิยมไปทำสนามนะใช่ป่ะเพราะว่าให้คนเช่าให้อะไรเงี้ยแต่เป็น
ใช่
body เหล็กไงแข็งแรง
แต่ทนไง
แต่ลองเคาะ
มี มีหูด้วยนี่
เอ้ยเฮ้ยจริงดิ
อ่ามีหูให้ด้วยตัวนี้
โอ้โห
เหรอ
ตัวนี้เหล็กนะตัวนี้เหล็กอ่า
อ๋อโอเคตัวนี้ราคามันอยู่ หกพันสองร้อยก็คือตัวสตาร์ทเริ่มต้นเลย
หกพันสองมา ใช่
ไม่แพงไม่แพง
ผมบอกก่อนภายในอ่ะถ้า gen สองคือมันเหมือนกันเลยเว้ย
อืม
เหมือนกันทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะถูกหรือแพงแม่งเหมือนกันถ้า
ใช่
gen สองเหมือนกันแต่ที่ราคาต่างกันเกิดจากพวกท้ายกิฟต์รางหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แค่ อ่า ใช่แค่นั้นแหละ
ใช่พวกนี้เฉยๆหกศูนย์หน้าอะไรเงี้ยครับต่างกันแค่นี้แค่นั้นเองโอเคถัดมาก็จะเป็น เอช เค บ้างละ
เอช เค เลย
เอช เค ละเหลือ เอช เค กับหกศูนย์สาม
ครับ
แล้วจบแล้วก็คือมาเติมสต็อก
ไป
ต่อ
รอบนี้
ราคาก็ถูกขึ้นหน่อย
ระวังล้มมัน
อะไรอะไร
อะไร
อ้าว
อะไรเอาเข้าคลิป
ตัวนี้เป็น
เอาเอช
แล้วเอา
เค ตัวนี้เอา เอชเค
ตัวนี้เป็น เอช เค นะครับ
อืม เอชเค
อ่า
รหัสหนึ่งศูนย์สาม
จ้า
โอเค
สีอะไร
สีอะไรนะ
สีทรายครับ
ถ้าบอกสีดำก็คงถีบไปละโอ้โหสีขนาดนี้สีทรายนะครับผมหนึ่งศูนย์สามตัวนี้ gen สองใช่ไหม
ใช่ครับ
gen สอง
เช็คเช็คเช็ค
อ่า
อ่าโอเค gen สองถูกต้อง แบตอยู่ท้ายเหมือนเดิมตัวนี้ถอดท้ายไง
ได้ ถอดท้าย กดตรงนี้ครับ
อ๋อใส่แบบยังไง
อ่า
ลองภูมิลองภูมิดูที่ขายปืนมาเดือนแล้วอ่าอ่ายังไง
กดตรงนี้อ่า ใส่แบตก็บิดตรงนี้เลย
นี่โอเคโอเคโอเคแค่นี้พอแค่แค่แค่
นี่ พอเข้าใจได้
test test เฉยๆถือว่าโอเค รางยาวไหมตัวนี้ยาวไหม
ยาวครับ
อืม
ยาวขนาดไหน
ยาวเป็นกิโลเลยป่ะ
อ้าวก็ดูตรงไหน
ยาวกี่นิ้ว
ไม่มีไม่มีบอกรุ่นนี้ <laughs> โอ้โหซองใหญ่เลย โอ้ตัวนี้ยาวน่าจะมีถึงสิบสามนิ้วแหละน่าจะยาวพอๆกับตัวตัวยาวนู้นนะครับ
นี่เขานิยมทำเป็น
โอเค
ครับทำเป็นแต่งเป็น
sniper
sniper สวยรุ่นเนี้ยนะใส่ไอ
ใช่
scope ยิงไวอะไรเงี้ย
อืม
สวยสวย
มี silencer หน้าไป
ตัวนี้สีทรายพลิกด้านนึงพี่จะบอกราคาแล้ว
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้หนึ่งศูนย์สามสีทรายนะครับราคาอยู่เจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เจ็ดพันหนึ่งร้อย
เจ็ดพันหนึ่งร้อยนะที่เข้ามาเติมแล้วตัวนี้ไม่ต้องกลัวแรงสี่ร้อยอยู่แล้วแม่งยาวแม่งแม่นด้วย ส่วนสีดำถูกกว่าสองร้อยอ่ะ
โอเคเอามาเอายาวนี้
นี่สาม อ่ะให้ดูงานก่อน คนที่ดูประจำแล้วเขาจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าคนบางคนอ่ะคือที่ไม่เห็นคลิปนี้อะไรเงี้ยก็อ่าลองดู
ไม่ทราบอืมอืม
detail กันไป
พี่เลไป
เลยไปขายของลูกค้ามา โอเคหนึ่งศูนย์สามตัวนี้สีดำ Gen สองนะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย เพราะว่าตัวนั้นมันเจ็ดพันหนึ่งตัวนี้หกพันเก้าร้อย
อ๋อโอเคต่างกันสองร้อย
หกพันเก้าร้อย
ใช่หกพันเก้าร้อย แล้วก็ตัวสุดท้ายท้ายสุดพี่โหลยสำหรับตัวที่เข้ามาเติมรถนี้ก็คือ
มี
เอ็ม เค สิบแปด นี่เอง
โอเคตอนนี้แม็กมันสีอะไรสีดำป่ะ
อ่า สีดำพี่สีดำ
แม็กสีดำอ่ะโอเคให้บอกสีดำก็พออ่ะ
สีดำก็ได้
อันนี้ครับ
แต่ถ้าเราซื้อสีทรายเราก็มีขาย
สีทรายเปล่า
สีทรายเราก็มีขายเฮ้ย
แต่สีทรายก็ได้อะ
สีทราย
แต่จริงมันสีดำไหมอ่ะ
แม็กมันสีดำหรือสีทราย
น่าจะสีทรายนะสีทราย
เออ
เอ็ม เคสิบแปดพี่สีทราย
สีทราย
ใช่อ่ะชัวร์
สีทรายสีทรายอ่า
ชัวร์
ใช่
ชัวร์
จริงจริง
เออ
อ่าโอเคถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ทรายนะครับมาด่ายโหลยนะครับ
อ่าสีทรายนะ อ่าโอเคเอามา
ถ้าไม่ใช่ทรายด่ายโหลยเลยนะครับ
ผมว่าสีทรายนะอ่า เอ็ม เค สิบแปดเนี่ย
นี่นี่สีทรายบ้านมึงนี่นี่ สีทรายบ้านมึงนี่นี่สีสี
สีเทา
สีเทา
โอ้
โธ่ไอไอบัวสวยป่ะ
เออเราเราไป
โอเคแม็กเป็นสีเทาแม็กเป็นสีเทา
ใส่สีทรายก็
มือกล้องก็บอกว่า
ก็คือแม็ก
สวยนะ
สีทราย
เอ็มโฟ แหละแต่นี่เราพูดทำใส่ให้ดูว่ามันใส่สีทรายก็สวยอ่าใส่สีทรายมันก็จะดูสวยดูอะไรอย่างงี้
อ่า
เอ็ม เค สุกี้
อันนี้ Gen สามนะพี่โหลยนะดูดิ Gen สามมัน
ครับผมอันนี้เจนสามนะอ่า
ดู hop-up ดิใช่ไหมโอเค Gen สามของแท้ของ
เจนสาม
นี่
จริงนะครับตัวนี้ก็ ก็มีมาเติมนะครับจริงๆล็อตเก่าก็ยังไม่หมดแล้วก็สั่งมาเติมอีกนะครับเพราะว่าตัวที่ขายดีนะ เอ็ม
ใช่พี่
เค สิบแปด รางนี้
รางมันสวย
ใช่ทั้งทั้งที่มีสเปคหน้าอาร์ม
นี่
อืมใช่
มาตีตลาดอยู่พักหนึ่งนะ
ใช่ E
จนจนสเปคหน้าอาร์มแม่งหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
เออแม่งเหลือแล้วอี
ไม่เหลือเลย
ซียังเหลือ
ใช่ อี เอ็นซีเหลือ
อี ซียังเหลืออยู่สเปคหน้าอาร์มไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
สีสีทรายไปหมดแล้ว
สีทรายไปหมดแล้ว
ใช่พี่เออ
เหลือแต่สีดำอยู่สีดำเหลือประมาณสิบตัวสิบตัว
ดำก็เหลืออยู่
คนละคนละ
โอเค
feel นะผมว่าสว่า
คนละ feel
ระหว่างสเปคหน้าอาร์มกับ อี เอ็น ซี ผมว่ามันคนละ feel กันก็คืออันเนี้ยมันเป็น compact ซึ่งเราอยากแต่งแรงแต่ง
อืม
rate แต่งอะไร modify เนี่ยผมว่าพวกเนี้ย
modify อืม เต็มที่เลย
พวกนี้เต็มที่ได้เลยแต่ถ้าเป็นสเปคหน้าอาร์มมันจะเป็นพวก
อืมอะไรเยอะ ลงสนามแหละอืม
บอร์ดเป็นพวก R เป็นพวก S เป็นเกรดเป็นพวกบอร์ดพวกอะไรเงี้ยก็คนละ feel นะผมว่าคนละ
คนละ feel
feel คนละแบบนะครับแล้วแต่ชอบแต่ถ้าถามผมส่วนตัวเงี้ย ผมชอบ อี เอ็น ซีเพราะว่าผมชอบ
อี เอ็น ซีดิบดิบ
เนาะ
ชอบแต่ง
ใช่
อ่าบอกเลยว่าผม
ดิบดิบ
เพราะขายดีมาก
ชอบแต่งชอบโม
อี เอ็นซี เนี่ย
ชอบอะไรเงี้ยเราเราจะชอบแนวนั้น
ทำได้หมดทุกอย่าง
อืมทำมาได้อย่างเดียว
เออคือ
พาไปซื้อข้าว
เออ
โถคิดคิดไม่ทันเลยเว้ยคิดไม่ทันเลยเว้ยถ้าพี่เบลไม่ช่วยอ่ะ
นึกอยู่เลย
จริงๆไม่คิดไม่ทันเลยโอเค
คิดไม่ทันมัน
ก็ตามนี้นะครับสำหรับ อี เอ็น ซี ที่เข้ามาทั้งหมด
โอเคเด้มาเด้
ทั้งหมดไม่ไม่เป็นไรทำขายไปเลย
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเสร็จแล้ว
เราปิดคลิปไว้สองคนก็ได้
เอามาขายนี่แมกกาซีน
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น อี เอ็น ซี เข้ามาทั้งหมดสิบ สิบแล้ว
สิบสามครับพี่
สิบสามรุ่นเข้ามาเติมแล้วกันเข้ามาเติมทั้งหมดสิบสามรุ่นนะครับโอเคเรียกไอ้ล้ายมมาด้วยไอ้ล้ายมมาไหนละ
ครับ ที่มาเติม มา
แล้วโยมไปไหน
อ๋อไปแล้วกลับบ้านไปแล้วโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
อ้าว
ตัวเอาไอ้เหี้ย ไอ้ล้ายมมาได้ไงเนี่ยอ๋อ
ไปว่างก่อนมา
โอเคครับผมก็สนใจนะครับปืน อี เอ็น ซี ที่เข้ามาใหม่หรือว่าปืนรุ่นอื่นรุ่นอื่นเราก็มีเยอะมากมายนะครับในร้านเรานะครับมีทั้งหมดโอ้โหถ้าปืนยาวต้องมีเป็นร้อยละ
เยอะแยะเลย จำไม่หมดพี่
ถ้าปืนสั้นก็มีถึง
ใช่
สามสี่ร้อยรุ่นนะ
จำไม่หมด
อ่านะครับก็ใครสนใจปืนบีบีกันแล้วกันเนาะทุกรุ่นทุกแบบแก๊สอัดแก๊สอัดลมไฟฟ้ามาได้หมดนะครับมาที่ร้านฟ้าบีบีกันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
อ่าเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กก็อยู่ตรง สี่แยกบนบูรพาป่ะตรงนี้ใช่ป่ะอยู่ตรงแถวเยาวราชซอยสามห้าอะไรเงี้ยก็ เบอร์คิงเก่าแล้วกันนะครับก็อยู่ชั้นสองห้อง
อืม
บี สองสี่แปด
ขึ้นบันไดไงบันไดเลื่อน
คือ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดครับ
กูไม่ให้มันพูดแล้ว กูไม่ให้มันพูดแล้วมันพูดบันบันไดเป็นบันไดทุกทีเลยกูไอ้เหี้ยไม่ให้มันพูดแล้วพูดเองเลย
บันไดเลื่อนคู่
คือบันไดห้างเนี่ยมันมีสอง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 ฝั่ง
อืม อืม
ฝั่งขึ้นเดี่ยวกับคู่
อ่ะ ขึ้นเดียว
ถ้าขึ้นเดี่ยวเนี่ยพอสุดบันไดเลื่อนเลี้ยวขวาเลยขวาเดินเดินสุดทาง
มาสุดทางเลยครับ
ถ้าคู่เนี่ยขึ้นมาพี่มองขวาลูกค้ามองขวามือเลย
เจอ
อืม
เจอเลยร้านสีฟ้านะครับ
เลยครับ อ่า
ใหญ่ๆอือฮึอือฮึ
ใหญ่ๆครับใหญ่จริงๆครับ หน้ากูเนี่ยใหญ่จริงๆครับ <laughs> นะครับก็ฝากช่องของเราด้วยครับฟ้าบีบีกันทอยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากได้ปืนบีบีกันอะไรเงี้ยอ่ะก็แชร์กันไปอ่าซื้อที่ร้านก็ราคาพิเศษ
นะครับ
อ่านะครับโอเคก็มีช่องทางการติดต่อนะครับเย็นๆลิ้นเริ่มพันละ เพราะโดนวันขายทั้งวันแล้วเอ๊ะ นะครับไอ้หลอยหน้าแดงแล้วดูดิเป็นไง
ไปทำอะไรมาทำงานเหนื่อย
ฮะ
อันนี้มันร้อนพี่ไฟนี่ร้อน
นี่
อ๋อใช่เหรอ
มากเลย ใช่เหรอไฟร้อนร้อนคนอื่น
อืมโอเค
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ดีโอเหรอ
ก็ไม่แรงเนาะผมแรงคนเดียว ฮะ
ที่ดีโอเหรอที่ทำให้หน้าแดง
ไม่ใช่
ได้เวลาแล้ว
อ่ะ
ได้เวลาโอเค
โอเคครับก็ช่องทางติดต่อก็มี ไลน์ ไลน์แอด
แอร์แล้ว
ไลน์แอดฟ้าบีบีกันนะครับ F A H at F A H บี บี กันนะครับแล้วก็ อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์
เฟซบุ๊ก
แปด แปด หก ห้า หก เก้า สอง ศูนย์ เก้าโทรมาได้เลยผมรับทั้งวันอ่ะรับสายทั้งวันอ่ะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ Facebook F A H บี บี กันเหมือนกันนะครับเป็นเพจนะครับจริงๆมีทั้งหมดสี่เพจแหละแต่ว่าเพจหลักคือเพจนี้
อืม
นะครับแล้วก็มี
Lazada Shopee
Shopee Lazada นะครับ ฟ้าบีบีกันนะครับ แล้วก็จะมีร้านอะไหล่ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเป็นโซนอะไหล่อย่างเดียวเลยก็คือร้านฟ้าบีกันพลัสที่ว่าเป็นอะไหล่ทั้งหมดเนี่ยเราจะลงเป็น
อืม
ฟ้าบีบีกันพลัส
แยก อืม
นะครับก็คือเป็นอะไหล่ทุกชิ้นเลยที่มีในร้าน
แยกแพลตฟอร์มไป
สปริงลูกสูบ อะไรก็แล้วแต่มีทุกอย่างซองหน้ากากเสื้อผ้านู่นนี่นั่นถุงมงถุงมือ
อืม
red ดง red dot มีหมดเลยในนั้นนะครับก็ฝากเข้าไปติดตาม Shopee Lazada ของเรานั้นด้วยนะครับโอเคเผื่อแบบมีอะไรที่เราอยากได้อะไรเงี้ยบางทีเข้ามาเพจไอ
ครับผม
ที่มันเป็นปืนอ่ะ
หลักอะเพจหลักมันเยอะเกิน
มันห้าร้อยกว่าชิ้นแล้วอ่ะมันเยอะมากไงก็กลัวหาไม่เจอก็เลยแยกกันไป
อืม ครับผม
เนาะจะได้แบ่งกันไปครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเอาพวกมึงยืนทำเหี้ยกันเลยแต่ไม่ได้พูดพูดเลย
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
อ่าเออกูไปแล้วเฮีย
เออไป ไปละครับ
โอเคครับสำหรับคลิปไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากไอ้รักไอ้ยมด้วยนะครับไอ้รักไอ้ยมไอ้โรยเหลไอ้เหลโรย
ครับผมครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านเลยเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้
เออ มาได้เลยนะครับ
ที่เลย โอเคเนี่ยเนี่ย present หน่อยดิเหรอ present หน่อยอ่ะ